สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การทำคลิป 12 ราศีประจำเดือนมิถุนายน 2565 กับหมออ้อยนักพยากรณ์ไพ่นาคราช ศาสตร์แห่งดวงดาว ตำหนักปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานนทบุรี ช่อง YouTube ชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา ช่องทาง TikTok และทาง Facebook ชมได้ 3 ช่องทาง ติดตามได้ 3 ช่องทางนะคะ สนใจที่จะดูดวงชะตาราศีกับหมออ้อยเป็นการส่วนตัวได้ที่ 098-855-6364 098-855-6364 ID Line punyawat.oil ขอบคุณสำหรับการติดตาม วันนี้หมออ้อยมาทำคลิป 12 ราศีประจำเดือนมิถุนายน 2565 โปรดติดตาม คลิป 12 ราศีประจำเดือนมิถุนายน 2565 ราศีเมษ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคม ตัวตนของชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษทั้งหลาย เป็นคนที่นิ่งสงบ เป็นพระค่ะนะคะ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวราหูทับตัว เริ่มรู้สึกว่าตัวตนมันร้อนรุ่มยังไงก็ไม่รู้ ช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ชาวเมษทุกคนจะร้อนรนวนกระวนกระวาย ไปดูนะคะ ต้องระงับอารมณ์ให้ดี และการใช้อารมณ์ให้เย็นลงได้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นคือตัวตนของชาวราศีเมษประจำเดือนมิถุนายนนะคะ เรียนรู้ที่จะผ่านมันไปให้ได้ อย่ากังวลและอย่าลังเลใจ คุณทำได้แน่นอนค่ะ การงาน ชาวราศีเมษทั้งหลายนะคะ ดวงชะตาของท่านเป็นราชาถ้วยแน่หมออ้อยบอกเป็นราชาถ้วยแสดงว่าท่านจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนต้องนิ่งนะคะ สงบสยบความเคลื่อนไหวและท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีเมษสามารถที่จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ ถ้าหากคุณนิ่งสงบไม่ใช่หมออ้อยให้คุณไปเป็นพระ นิ่งสงบอะค่ะ พระเขาปฏิบัติธรรมเขาจะนิ่งเห็นไหมคะสงบเลยพอหมออ้อยบอกอย่างนี้นะคะ บวชกันเลยหมออ้อยบอกให้นิ่งสงบเป็นพระไม่ใช่นะคะสยบความเคลื่อนไหว ความใจร้อนอารมณ์ขุ่นมัว ตัดมันออกไปเลยค่ะ ออกไปให้ได้นะคะ การงานก็จะได้ไม่มีปัญหา เกี่ยวกับการงานในเดือนมิถุนายนนี้นะคะชาวเมษต่อไปการเงินค่ะจังหวะนี้ดีกว่าจังหวะที่แล้วเดือนที่แล้วที่ผ่านมานะคะไม่ดีเลยชาวเมษนี่โหกระวนกระวายนอกจากอารมณ์จะแปรปรวนแล้วนะคะระงับอารมณ์ไม่ได้แล้วแหมการเงินนี่มันฟุ้งซ่านไปเลยนะคะเพราะว่าเดือนมิถุนายนนี้การเงินทับตัวค่ะช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะดาวอาทิตย์ดาวปุตตะความโชคดีในเรื่องการเงินคาดหวังได้เลยค่ะชาวเมษเงินเข้ามาเยอะดีมากเลยนะคะเดือนนี้คุณจะได้พบกับสิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะความรัก ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษทั้งหลายราหูเป็นราชาโชคทับตัวมีเสน่ห์ถ้ามีคู่อยู่แล้วพื้นที่รักซ้อนให้ระวังให้มากๆนะคะสำหรับคนที่มีคู่หัวแตกค่ะอ้าวทำไมอย่างนั้นคะหมออ้อยก็ต้องระวังอย่าเจ้าชู้นอกใจนะคะเดี๋ยวคนที่บ้านจะมีปัญหากับเราอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคนมีคู่ แต่สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคบก็ต้องดูใจกันนานๆดูกันให้ดีๆนะคะคบกันไปเสร็จมาดูอีกทีอ้าวเขามีเจ้าของซะแล้วซะงั้นนะคะเพราะฉะนั้นสติค่ะสติสำคัญมากเลยนะคะชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษทั้งหลายอย่าหลงคำว่าอย่าหลงไม่ใช่หลงสติคืออย่าหลงตัวเองนะคะอุ้ยจะรักใครชอบใครเนี่ยสบายเลยนะคะเลือกได้เลยนะคะไม่ได้ค่ะมีปัญหาแน่นอนนะคะสำหรับคนมีคู่แต่สำหรับคนโสดดูดีๆดูนานๆนะคะดูให้ดีมีดีให้ดูแต่ก็ต้องดูนานๆนะคะสรุปแล้วชาวลัคนาราศีเมษนะคะเดินทางไปในทิศทางที่ดีแล้วค่ะดวงชะตาของคุณในเดือนมิถุนายนนี้นะคะเดินทางไปในทางที่ดีทิศทางของคุณบ่งบอกให้รู้เลยว่าคุณจะพบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรักนะคะขอให้คุณต้องมีสติตลอดเวลาสติคือทางออกของปัญหาทุกปัญหามีทางออกแนะนำนะคะดึงเกมทุกสิ่งทุกอย่างให้ช้าลงนะคะเร็วมากก็ไม่ได้นะคะดึงให้ช้าลงนิดนึงค่ะเพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันจะได้ทุเลาเบาบางลงได้นะคะอย่าใจอ่อนนะคะและก็อย่าอ่อนแอสติคือทางออกของปัญหาทุกครั้งที่มีปัญหาเกิดขึ้นคุณจะต้องมีสติตลอดเวลานะคะสรุปแล้วหมออ้อยเตือนชาวลัคนาราศีเมษประมาณนี้นะคะ หมออ้อยขอฝากคลิป 12 ราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อ มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา แล้วก็ชมได้ทางช่องทาง TikTok นะคะ แล้วก็ทาง Facebook ด้วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปค่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ ช่วงเวลา 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้น ขอ1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไป สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพร ให้ชาวราศีเมษทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ เจริญรุ่งเรืองด้วยอายุวนะสุขภลปฏิภาณธนสารสมบัติรวยรวยมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ